สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเนี่ยจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ มีมาตราอะไรบ้างคะ มาตรากก มาตรากล มาตรากบ และก็มาตรากดใช่ไหมคะ มีสี่มาตราเนาะที่วันนี้เราจะพามาทบทวนนะคะ ที่วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนเนาะก่อนที่เราจะสอบกันในวันที่สอง วันที่เก้า และวันที่สิบ ตุลาคมนี้แล้วนะคะ เราจะสอบอยู่สามวันนะคะ ก็คือสอบวันเสาร์ที่สองนะคะ วันเสาร์ที่เก้า และวันอาทิตย์ที่สิบ ตุลาคมนะคะ นักเรียนเนาะก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาเรียน อย่าลืมทบทวนบทเรียนเนาะแล้วก็อย่าลืมเคลียร์งานส่งด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นการสอบปลายภาคนะคะ สอบปลายภาคก็คือสอบปิดภาคเรียนแล้วเนาะ ฉะนั้นนักเรียนก็ขอให้ตั้งใจแล้วกันนะคะะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรากันเลยนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ ได้แก่มาตรากกนะคะ อันนี้คือคำปีพยัญชนะนะคะที่อยู่ในมาตรากกนะคะ ที่นอกจากกอไก่นะคะ เราเรียกว่ามาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ นอกจากแม่กกแล้วมีอะไรอีกคะ แม่กลนะคะ แม่กก แม่กล ตามด้วยแม่กบนะคะ แม่กบ และแม่สุดท้ายนะคะ ได้แก่แม่กดนะคะ อันนี้เราเรียกว่ามาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะจำได้ไหมว่าแม่กกเนี่ยมีอะไรบ้าง มีพยัญชนะตัวไหนบ้างที่อยู่ในแม่กกจำได้ไหมคะ อ่าและมาตราแม่กลมีพยัญชนะตัวไหนบ้างคะที่อยู่ในมาตราแม่กลนอกจากนอหนูจำได้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็จะมีแม่กบนะคะที่นอกจากบอใบไม้ก็จะมีพยัญชนะตัวอื่นๆนะคะ แม่กดก็เช่นกันนะคะ อันนี้เราเรียกว่ามาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเลยนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากแม่กกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแม่กกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนมาตราสะกดแม่กกกันเลยนะคะจำเพลงนี้ได้ไหมเพลงของมาตราแม่กกที่เราช่วยกันร้องวันนั้นจำได้ใช่ไหมอ่ะวันนี้นักเรียนช่วยคุณครูร้องอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามมาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจ สรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัวมาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว นะและนี่นะคะก็เป็นเพลงของมาตราแม่กกนะคะอย่างที่บอกว่าแม่กกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวคะมีสี่ตัวใช่ไหมคะมีพยัญชนะอยู่สี่ตัวนะคะที่อยู่ในแม่กกจำได้ไหมว่ามีตัวอะไรบ้าง จำได้ใช่ไหมอ่ะมาดูกันเลยนะคะมาตราแม่กกนะคะก็คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากกอไก่นะคะก็ยังมีคำนะคะที่ผสมกับสระต่างๆนะคะแล้วก็มีขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะเวลาที่เราอ่านออกเสียงนะคะเราก็จะอ่านออกเสียงให้เหมือนกับ ให้เหมือนกับอะไรคะให้เหมือนกับกอไก่สะกดนะคะอันนี้เราเรียกว่ามาตราแม่กกนะคะอย่างที่คุณครูพานักเรียนร้องเพลงไปเมื่อสักครู่จำได้ไหมมาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานไก่ไก่ก็คือแทนด้วยกอไก่นะคะไข่ก็คือขอไข่ควายก็คือคอควายนะคะส่วนคอระฆังตีดังกังวานนะคะก็คือคอระฆังนั่นเองนะคะที่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะเป็นตัวสะกดนะคะแต่ว่าเวลาที่เราอ่านออกเสียงอย่างที่บอกเราจะอ่านออกเสียงให้เหมือนกับกอไก่สะกดนะคะมาดูตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตรากกกันคำแรกนะคะ คำแรกบริจาคบริจาคคำที่สองตัวเลข ตัวเลขคำที่สามนะคะก้อนเมฆ ก้อนเมฆนะคะนักเรียนดูตรงนี้นะคะนักเรียนสังเกตตรงไหน นักเรียนถึงจะรู้ว่าคำไหนที่มันอยู่ในมาตรากกนะคะนักเรียนสังเกตตรงไหนคะ อย่าบอกว่าสังเกตตรงตัวสีแดงๆนะคะไม่ใช่นะเวลานักเรียนสังเกตให้สังเกตตรงนี้นะคะเพราะในข้อสอบคุณครูไม่ได้มาทำตัวสีแดงๆให้นักเรียนเห็นนะคะเวลาที่นักเรียนสังเกตให้นักเรียนสังเกตตรงที่เวลานักเรียนเนี่ยอ่านสะกดคำนะคะให้ดูตรงคำที่เวลาเราอ่านสะกดคำนะคะตัวสะกดจะวางอยู่หลังสระนะคะตัวสะกดจะวางอยู่หลังสระนะมาดูคำว่าเลขนะคะลอ เอขอเลขเห็นไหมคะว่าขอไข่เนี่ยมันวางอยู่หลังสระเอใช่ไหมคะเวลาเราสะกดเนี่ยฉะนั้นคำว่าเลขเนี่ยก็จะมีขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะซึ่งขอไข่นะคะก็อยู่ในมาตรากกนะคะฉะนั้นคำนี้คำว่าเลขเนี่ยจึงเป็นคำที่อยู่ในมาตรากกนะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูด้วยนะคะว่าคำนั้นเนี่ย อาจจะคุณครูอาจจะวางขอไข่ไว้หน้า ไว้ข้างหน้า สระก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะหลงกลคุณครูก็ได้นะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องฝึกสะกดคำนะคะนักเรียนถึงจะรู้ว่าตำแหน่งขอไข่เนี่ยมันวางอยู่ตำแหน่งไหนนะคะถ้าวางอยู่ตำแหน่งของหน้าสระเราเรียกว่าตัวสะกดใช่ไหมไม่ใช่นะคะถ้าขอไข่วางอยู่หน้าสระเราเรียกว่าตัว พยัญชนะต้นนะคะแต่ถ้าขอไข่วางอยู่หลังสระเราถึงจะเรียกว่าตัวสะกดนะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูให้ดีๆนะคะจะต้องสะกดให้ได้เนาะนักเรียนถึงจะรู้ว่าคำไหนอยู่ในมาตราอะไรนะคะทีนี้มาตรากกผ่านไปแล้วนะคะมาดูมาตราต่อไปนะคะได้แก่มาตราก้นนะคะมาดูมาตรากลกันเลยค่ะ มาตรานี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะมาตรากลเนี่ยก็จะมีคำนะคะคำที่มีตัวอะไรสะกดคะมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะแต่นักเรียนทราบใช่ไหมว่านอกจากนอหนูแล้วยังมีพยัญชนะอื่นๆอีกตั้ง ห้าตัวนะคะมีพยัญชนะอื่นๆอีกห้าตัวเพิ่มเข้ามานะคะก็จะมีอะไรบ้างคะที่อยู่ในมาตรากลมีนอเนนใช่ไหมคะยอหญิงลอลิงรอเรือแล้วก็ลอจุลานะคะลอจุลาตัวนี้ออกเสียงเหมือนกับลอลิงนะคะไม่ได้ออกเสียงเหมือนรอเรือนะคะใครออกเสียงเหมือนรอเรือมาผิดนะคะลอจุลาต้องออกเสียงเหมือนลอลิงนะคะออกเสียงเหมือนออกเสียงอ่านลอลิงนะคะออกเสียงอ่านลอเนาะไม่ใช่รอนะคะแต่ว่าไม่ว่าเราจะเขียนนอเนนยอหญิงลอลิงรอเรือลอจุลาเป็นตัวสะกดนะคะแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราอ่านออกเสียงเนี่ยอ่านคำผสมกันแล้วเนี่ยอ่านออกเสียงเราต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับนอหนูสะกดนะคะเราจะต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับนอหนูสะกดนะคะจำให้ดีมาตรากลนะคะมีทั้งหมด หกพยัญชนะนะคะมีหกพยัญชนะนะคะที่อยู่ในมาตรากลอันนี้คือรวมนอหนูด้วยนะคะหนึ่งนอหนูสองนอเนนสามยอหญิงสี่ลอลิงห้ารอเรือและหกลอจุฬานะคะจำให้ดีๆอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูนะคะมาดูตัวอย่างของคำมาตรากลนะคะคำแรกสัญญา สัญญาคำที่สองการบ้านการบ้านคำที่สามวาน วาน นะและนี่นะคะก็คือมาตรากลนะคะจำได้ใช่ไหมจำได้แล้วคุณครูจะไปมาตราต่อไปเลยนะคะ มาตราต่อไปนะคะนั่นก็คือมาตรากบนะคะมาตรากบมีตัวอะไรบ้างนะที่อยู่ในมาตรากบคะ มีบอใบไม้ใช่ไหมคะที่เป็นตัวสะกดนะคะบอใบไม้ตัวนี้เราเรียกว่าตัวสะกดที่ตรงมาตราใช่ไหมคะคำไหนมีบอใบไม้สะกดเราเรียกว่าเป็นคำที่มี อ่ะบอใบไม้สะกดเนี่ยเราเรียกว่าเป็นคำที่สะกดตรงมาตรานะคะเรียกว่าสะกดตรงมาตรานะคะแต่นอกจากบอใบไม้ที่อยู่ในมาตรากบนะคะยังมีปอปลา พอพานฟอฟันและก็พอสำเภานะคะที่เป็นตัวสะกดเนี่ยอยู่ในมาตรากบนะคะแต่ถ้าเวลาที่เราเขียนปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาเนี่ยเราเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะแต่ว่าถึงเวลาที่เราอ่านออกเสียงเราก็ต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับบอใบไม้สะกดเหมือนเดิมนะคะถึงแม้ว่าเราจะเขียนปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาอะไรก็ตามแต่แต่ถึงเวลาอ่านออกเสียงเราก็ต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับบอใบไม้สะกดนะคะซึ่งมาตรากบนะคะจะมีทั้งหมด ห้าพยัญชนะนะคะที่อยู่ในมาตรากบรวมบอใบไม้นะคะบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันและก็พอสำเภานะคะอยู่ในมาตรากบ วิธีการสังเกตทุกครั้งเลยนะคะสังเกตตัวสะกดต้องสังเกตตัวที่วางอยู่หลังสระนะคะวางอยู่หลังสระวางยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนพยัญชนะตัวไหนวางอยู่หลังสระเราจะต้องทำยังไงคะเราจะต้องสะกดใช่ไหมคะบางทีนะ บางทีนักเรียนอาจจะเห็นสระมาก่อนพยัญชนะที่เราเขียนนะคะนักเรียนอาจจะไม่ทราบว่าตัวไหนเป็นพยัญชนะต้นตัวไหนเป็นตัวสะกดนะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสะกดก่อนนะคะฝึกสะกดคำก่อนนะคะเวลาที่เราสะกดคำเราก็จะสะกดอะไรมาก่อนคะ สะกดพยัญชนะต้นใช่ไหมคะตามด้วยสระแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดอยู่ท้ายสระอีกทีนะคะมาดูตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตรากบนะคะคำแรกรูปภาพ รูปภาพนะคะคำนี้ทั้งรูปทั้งภาพนะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากบทั้งนั้นเลยนะคะอย่างรูปเนี่ยสะกดด้วยปอปาใช่ไหมคะเวลาที่เราอ่านออกเสียงเราก็ต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับบอใบไม้สะกดนะคะภาพก็เหมือนกันคำว่าภาพสะกดด้วยพอพานนะคะพออาพอภาพนะคะซึ่งอยู่ในมาตรากบเช่นกันเนาะ คำต่อไปนะคะยีราฟยีราฟนะคะยีราฟ ยีราฟก็เป็นอีกหนึ่งคำนะคะที่อยู่ในมาตรากบนะคะและคำอีกหนึ่งคำนะคะโชคลาภโชคลาภนะคะคำว่าลาภคำนี้นะลออาพอลาภนะคะออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดเนาะ ทีนี้นักเรียนมาดูมาตราต่อไปนะคะที่อยู่ที่เป็นมาตราที่ไม่ตรง ไม่ตรงมาตรานะคะเราเรียกว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะมาตราสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูมาตราตัวสะกดนะคะมาตราตัวสะกดก็คือคำที่มีอะไรเป็นตัวสะกดคะเก่งมากค่ะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะและนอกจากดอเด็กนะคะยังมีคำที่ประสมกับสระต่างๆนะคะและมีจอจานอ่าจอจานนะคะจอจานตรงนี้เนาะชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตักทอฐานทอมนโททอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีสอเสือเป็นตัวสะกดนะคะพยัญชนะเหล่านี้นะคะถ้าเป็นตัวสะกดนะคะเวลาที่เราอ่านออกเสียงนะคะเราต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของมาตรากฎนะคะ คำแรกนะคะอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่ะช่วยคุณครูสะกดนะคะกโอดกดนะคะหอมอายอหมายกฎหมายนะคะดอตรงนี้นะคะก็คือดอชดานะคะก็คือมีหยักเดียวเนาะอย่าใช้สองหยักนะคะถ้าใช้ตอประตักนี่คือผิดเนาะเวลานักเรียนดูนักเรียนต้องดูให้ดีๆนะคะคำต่อไปนะคะ สออีทอสิททออีทิสิทธินะคะคำต่อไป ยออายาพออีสอพิษนะคะคำนี้เห็นไหมว่ามีตัวอะไรสะกดคะ สอฤาษีสะกดนะคะแต่ว่าเวลาที่เราอ่านออกเสียงเนี่ยเราก็จะอ่านออกเสียงให้เหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะที่วันนี้คุณครูนำมาทบทวนให้นักเรียนเนาะนักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะเพราะว่าเราจะสอบกันในวันที่สองนะคะวันที่สองวันที่เก้าและก็วันที่สิบตุลาคมนี้แล้วนะคะวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ